ไปหากะชี
ไปหากี่ซี
โดย
อ๋อพอเราไปหากี่ซี อืม พี่น้องไงเนาะ
เฮือนมัน
ได้ยังจูลูกจูเต้ากินมัน
ปลา
ฮะ
ปลา
ปลา ไปก้านบ่
เอามา
โดย
โอ้ ไม่ได้ไปหาคุดจิโร่บ่มัน
บ่ได้ไป
ไม่ได้ไป
โดย
มันฝนตกมันบ่เปียกเบิดบ่น้ำมัน
มันเปียก
เปียก
โดย
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนสาวตองอีกแล้วพี่น้องเนาะ อีกเฮือนหลังหนึ่งพี่น้องเนาะที่ว่าจอยเคยเข้ามาหาเพิ่นแต่ว่าก็บ่มีการช่วยเหลือหยังดอกพี่น้องเนาะก็ มื้อนี้ก็เข้ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันคือเก่าพี่น้องเนาะ ที่เฮือนชานบ้านแป้นเพิ่นก็นี่แหละพี่น้องปะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง
เนาะ แขวงสวรรณเขตเฮาคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามา อ่า บางคนเห็น
นี่แหละเฮือน
ว่าบ่คิดว่า
เพิ่นป้า
บ่แม่นเฮือนเนาะพี่น้องเนาะแต่ ความเป็นจริงแล้วก็เฮือนเพิ่น
ขึ้นได้อยู่บ่นี่ บ่ฮักบ่ ขึ้นก่อนแม่ตัวเวียง
มันบ่ฮักบ่
ขึ้นก่อนจ้ะ
ฮะ ปุ๊บพี่น้องเอ้ยเนาะ
ของัดขึ้นเฮือน
เขาเรียก
ห้วย
อาจารย์จ้อยได้ขึ้น
ขึ้นนำกันนั่นแล้ว
อยู่กันแบบไหนอันนี้เนาะเดี๋ยวมึงขึ้นไปเบิ่ง
อีหยังอันนี้นะ
มึงเนี่ยขาดลงไปละ มันยังเป็นตาลอดอยู่ว่าปดนี่
ปลดออกนี่
อ่า
คอยได้
พอจอยบ่กล้ารอดได้เราถือของดีมานำ
อีหยังของดี สาวตา อืม <coughs> ห่วย คือให้เทะฉีกเทะ
ก็ขึ้นบ่ได้พี่น้องเลยเนาะ
ไปแล้ว
โอ้
ใช้เกิบขึ้นเลยได้
ไปแล้ว
นั่งลงได้ไหม
เอาล่ะทุกคน
มันหนึ่งอยู่เฮือนและเขานะ
โดย
อ๋อ เอาเอาเอา มันหนึ่งอยู่เฮือนและเขาพี่น้อง
ยังเอาลูกมาส่งเพิ่นบ่
มันเปียก
โอ
มัน้เปียกอยู่ข้างล่างนะ
โดย
เบิ่งเบิ่ง มาจ้อยข่อยขอขึ้นหน่อยเด้อ
ขึ้นรถ
ถอดเกิบก่อน
ใส่มาแล้วนะ เราให้ใส่มาอยู่
อ๋อ
อยู่ก่อนข่าวอยู่ก่อนนะ
ยับไปเนี่ยมาจ้อย
เนี่ยปะ
ข่อยย่านลมปองเลยมึงนี่พี่เนาะ คือบ่เฮ็ดอันเอามาใส่ให้มันชุดใหม่ ก็มักแบบนี้บ่ ม
ชาวตองบ่ในเหนียวชนิดนี้ลูก
อ่าสบายดี
สบายดี
เลยโอ้ย เอ้า หลังไพ่อยู่เทิงอีกอันนี้กะ
โดย
อ่า เป็นหยังทางนี้เขาเจ้าคือหมักหลังไพ่อยู่เทิงเฮือน ฮะ
มัน น้ำลึก
ยามนี่มันเป็นน้ำซึมบ่
น้ำซึม
อ๋อบ่ยามฝนนี่บ่นั่นบ่เอาบ่จอยติดไม้นั่น
นะชาวตอง
ยามฝนนี่ลงกระล่างบ่ อืม ยามฝนนี่ลงกระล่าง แต่ว่ายามนี่อยู่เทิงเฮือน
โดย
เออ นอนกันจะคนอันนี้นะ
สาม
สามคน
โดย
อ่ะเดียวเบิ่งกล้องพี่ไหมไผสิก้มลง เดียวเบิ่งกล้องพี่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็น
อื
เอ
ม
อ
สามคนกับคนน้อยนี้
มีลูกจะคนจัน
ผู้เดียว
ผู้เดียวนี่บ่ อ๋อผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย ชื่อนั่นไหนบ่
เต้าไอ้น้อย
เอน้อย
โดย
อ๋อ เท่าเอน้อย เป็นหยังคือชื่อเท่าเอน้อย
เอ๊ะ
มักแบบนี้บ่
โดยผู้บ้านใจ
พ่อบ้านใช่ให้
โดย
เออ เอาลูกตัวเองก็ให้พ่อบ้านตั้งชื่อบ่
โดย
<laughs> คือว่าตั้งเอาเอง
พออยู่ของหมอพอเราไปเฮ็ดใบยั่งยืน
อ๋อ
พอเห็นไปยังยืน
อืมอืมอืม พ่อไปใช้ฉายเดียวนี่
ไปหากะชี
ไปหากี่ซี
โดย
อ๋อพอเราไปหากี่ซี อืม พี่น้องไงเนาะ
เฮือนมัน
ได้ยังจูลูกจูเต้ากินมัน
ป้า
ฮะ
ป้า
ปลา ไปก้านบ่
เอามา
โดย
โอ้ ไม่ได้ไปหาคุดจิโร่บ่มัน
บ่ได้ไป
ไม่ได้ไป
โดย
มันฝนตกมันบ่เปียกเบิดบ่น้ำมัน
มันเปียก
เปียก
โดย
อืม
เปียกหมดเลย
อยู่ฮอตอืมชำใดเด้นี่เนาะ
อยู่ในไหนมันเปียกไหม
ไปเฮือนแม่ย่าพุ่นแหละ
อ๋อเจ้าคำมันเปียกนะพบไปอยู่เพื่อนแม่ย่าพุทธ
โดย
มันอันนั้นเนาะพี่เนาะ
อืม
บอกง่ายๆว่า อ่าปุ๊กพอได้อาศัยนอนนะชื่อ
โดย
แต่เฮานอนอยู่กับ ห่วมกับกับเพื่อนแม่ย่านี่บ่ได้บ่
บ่แล้ว เราก็มีพี่คือกัน
เรามีผี
โดย
ก็ง่ายว่าทั้งนี้เพิ่นอ่าเน้นเรื่องผีเนาะ เรื่องผีเรื่องหยังเนาะ
เจ้าก็มีผีบ่
บ่แล้ว
อืม
หรือว่ามีผีคือกัน
บ่
อืม
ยันว่าเจ้าผัวเจ้าถือมา
บ่
ผัวบ่ได้ถือ เจ้าก็บ่ได้ถือ
บ่
อืม
อืม
อยู่หาอยู่ได้แต่ว่า ยามผิดผี เพราะว่าเจ้าออกเฮือนต่างแล้วเนาะ
โดย
อ๋อ
จักปีได้จ้ะเนาะจะ
สิบแปด
สิบแปดปี
โดย
อืม แปดปีได้ลูกคนหนึ่งอ่ามาสร้างเฮือน แต่ก่อนอ่าเฮือนบัดเฮือนหลังนั่นบัดนี้ไผอยู่
บ่ได้อยู่อายเข้าคุกเลย
ฮะ
อายเข้าคุกแล้ว
อายเจ้าเข้าคุกแล้ว
โดย
แล้วไผสิอยู่
บ่มีใคร
บ่มีคนอยู่เลย
เออ
เอ้าคือ
น้องคอยก็ไปแล้ว
ฮะ
ไปใช้
พุ่นอยู่ตรงลองพุ่น
อ๋อ
อืม
ไปเฮ็ดเวียกบ่
บ่ อยู่นำแม่
อยู่นำเมีย
แม่
อยู่นำแม่
โดย
อ๋อ
อืม
คันเจ้าสิกลับไปอยู่บ่ได้บ่
บ่แล้ว
เขาให้ออกเลยคือกลับบ่ได้
อ๋อเขาให้ออกเฮือนนะแม่นเฮากลับหลังบ่ได้
บ่
ต้องไปหาเฮ็ดใหม่ อื
อื
ม
ม
ฮีตของของแต่ละบ้านเนาะพี่น้องมันก็บ่คือบ่คือกัน
คันเมื่อเยี่ยมเมื่อยามนี่ได้อยู่เนาะ
โดย
แม่นบ่ คันว่าสิกลับไปอยู่พุ่นเขาบ่ให้อยู่แล้ว
เราไปหากี่ซี่ได้มื้อหนึ่งจักโลอ่ะ
โอ้ยกำลังไปหานี่แหละเมื่อวานนี้ไปขุดจิล้อ
วานนี้ไปขุดจิโร่
โดย
โอ้หากนไปมื้อนี้
โดย
อืม อืมอืม บ่ว่าเอ่อบ่ได้ว่าอันหาตลอดเนาะกี่ซี่ก็ บางเทื่อก็ได้บางเทื่อก็บ่ได้นะบ่
โดย
อืม
อืม อืม
จักปีแล้วเนาะเฮ็ดเฮ็ดเฮือนหลังนี้ต้องสองบ่ สองปี
โดย
สองปีเนาะ อืม
อยู่แบบนี้ตลอด ฝนตกก็เปียกหมด
โดย
จัก
จากความสิว่าเนาะว่าเจ้าเนาะ
จักเขาสิว่า
มันฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยอยู่กับอันนั้น เป็นไฟเขาน้ำสามปลามันยังเข้าตะกี้ไปกินอยู่เฮือนแม่ย่าบ่
บ่
หึ
บ่
เอาบ่จอยคือบ่ว่าหนึ่งเข้าอยู่เฮือนตัวเองบ่เมื่อกี้นี่คือว่าสิ
บ่
แล้วหนึ่งในเฮือนตัวเองแม่นบ่
โดย
อืม แบบว่าเคยไปกินบ่เฮือนแม่ย่า
บ่
บ่เคย เพิ่นมีลูกแต่คนละแม่ย่าจ้ะ
สามสี่นี่แหละ
สี่คน
โดย
อ๋อ อยู่อยู่สี่คนอยู่กันนำกันมันแบบ มันหลายคนบอกง่ายๆว่าทั้งนี้ว่าอ่าว่าว่าเป็น
โดย
ถือผีนะเขาไม่ได้ใครได้ออกเฮือนได้ออกแล้วบัดกลับเขาเฮือนหลังบัดเนี้ยเนาะ
โดย
เนี้ย
คันผู้ชายนี่เข้าได้บ่
เออ
โดย
โอ้ผู้ชายเพิ่นเข้าได้เลย
นอนตรงคืนน่ะกลางมุ้งอันนั้นบ่
โดย
คือว่าขาดแท้
มันขาดแล้ว
ฮะ
มันขาดแล้ว
คือว่าขาดแห้งแท้มุ้ง เดี๋ยวเบิ่งนี่ อ่า
จุดขาด
มันก็ซ้ำบ่ได้กลางคือเก่าแล้วเนาะว่าจะเนาะ
เบิ่งก็ที่นอนเพิ่นก็
ที่นอน ที่นอนเพิ่นก็ทั้งเปื้อนทั้งดำพี่น้องเนาะ อืม
ชาติก็บ่มีปู
เฮ็ดบ่ได้ปูเลยอยู่เฮือนก็เนาะ
โดย
ปูสาดปูหยังเลย คือว่าอันนั้นอยู่พี่น้อง
จะชอบหยังนี่นะ
กระสอบข้าว
ก็ชอบเข้า
โดย
ตั้งแต่พุ่นยังบ่ได้หมดบ่เข้านี่
หมดแล้วหมดเมื่อวานนะ
อ๋อ
อันนี้มันยังใช่
ข้าวอัน
เขาไหม
โดย
อ๋อ
เอามาได้ใช้นี่ชื่อ
โดย
อ๋อ
ชอบนึงนี่กินได้ประมาณฮอดบ่เดือน สะ
ฮ้อน
สามคนนี่นะ
โดย
กูข่อยเอาตอนนาวเขามาให้เพิ่นก็ต้องดนเลยเด้
ได้เดือนนะบ่
โดย
กลัวเลยเนาะ
กว่านะ
อืม
ก็หาหมดเมื่อวานนี้
ประมาณเดือนนะเนาะฮะประมาณเดือนเดือน
เดือนเดือนปลายน้อยๆนึง
เดือนปลายเนาะ สอบหนึ่งสามคนแม่ลูกกิน อืม มันนี่ไปหาไปหากี่ซี่นี่มันสิได้อยู่บ่อัน
บ่แล้ว
ฮะ
บ่ได้
หาจักเทื่อจังสิได้อันข้าวสอบหนึ่ง <laughs>
แล้วก็บอกบ่ถึงอีก
ไปใช้บัตร
โอ้ย
ยันตกบ่
เลย
อืม อืม อ่าเนาะถือว่าอันนั้นอยู่ อ่า
พาลูกแต่ไปอยู่เฮือนแม่ย่าบ่คุมื้อ
โดยมันแดด
มันแดด
ตอนเว้นน่ะมันร้อนน่ะอยู่นี่บ่ได้
บ่
ว่าแนวใด
น่าจะประมาณนั้นแหละถ้าบ่เข้าใจ
เนาะ
มันฮ้อนนะ
มันร้อนน่ะอยู่เฮือนเจ้าของบ่ได้ก็เลยไปอยู่หั้น
บ่ โดย
เออ เพราะว่ามันจ้อเด้มันต่ำโพดอันนี้พื้นที่
บ่วินฮอดหัว
เฮือน พอง่ายๆยืนบ่ได้อยู่เทิงเฮือนนี่ต้องนั่งอย่างเดียวคานเข่าเนาะ
โดย โดย
คานเข่ายืนบ่ได้ มันอันนั้นแฮงพี่น้องเอ้ยมันอ่าต่ำแฮง เพราะว่าอยู่ไปแบบนี้แหละพี่น้อง อยู่ไปอันนั้นถ้าฝนตกแห้งๆนี่คือว่าเข้ามาในกระเปียกอยู่ได้โคตรอยู่ได้แต่หมุงนี้
เจนี่
โดย
อ่าสิอยู่ได้แต่เจเดียวนี้บางมุงนี้ถ้าไปเบื้องนั้นน่ะมันเปียกไปเลยข้างๆเออ
โดย
ไม่หยังอะนะ แม่บ่
เด็กน้อยเด็กน้อย
น้อยบ่
โดย
อยู่ว่าแม่นะ
อืม เพราะว่าจุ่มนี่เด็กน้อยหลาย
อืม เอาแห้งฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น บ่ได้ไปหาเอื้อยจะว่าสาวทองนะ
โดย
เอื้อยจะติ
โดย
อืม
ไผเราเว้าว่าอันไม้ทับหัวน่ะบ่แม่นเรานี่บ่สาวตองนี่บ่
บ่
บ่
ไผ คนละเฮือนบ่
บ่แม่น
เอื้อน้องจุมเจ้าบ่
โดย
อ๋อเคยได้ยินนะว่าเมื่อวานนี่ว่าไม้หักทับหัว
ญาติพี่น้องแล้ว
เราไปหาเห็ดนั่นแหละ
หึ
ไปหาเห็ดนั่นแหละ
ไปหาเฮ็ดเห็ดเป็นแนวใดบัดนี้
ไม้ทับหัว
อืม ไปหาเฮ็ดไม้ทับหัว แบบว่าไม้มันหักทับบ่
โดย
อ๋อ
อืม
ตายบ่
บ่
บ่ตาย
บ่ได้ตาย
อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ซะเฮ็ดนำไผนะไร่นาแต่กะ
เห็ดนำแม่ย่า
เฮ็ดนำแม่ย่านี่บ่ โอ้เพิ่นปันข้าวให้บ่บ่ได้
โดยละปั้น
อืม
ได้ผู้จักสอบ
ผู้ซ้อมสอบนั่นแหละคนหลาย
โอ้
ผู้สองสอบ
การเป็นพูดไผพูดมัน
อันนี้
กุ้มอยู่บ่สองสอบ
บ่กุ้มเนาะ
<laughs> บ่กุ้มเนาะสองเสาะ
โดย
ได้
คำไปสีข้าวคำสีเป็นข้าวสารก็สิได้ประมาณสอบหนึ่งเนาะ
แม่น
โดย
สอบหนึ่งก็ประมาณเดือนหนึ่งเนาะเดือนกว่าๆกิน
วันนี้ตั้งใจพากันตั้งใจอัน สิคิดบ่ได้คิดอยากไปหาเงินหาคำอยู่ไทยบ่
ไปเลย
ฮะ
อยากไปแล้ว
อยากไปอยู่
โดย
เอ่อ ลูกได้สามัน
ปะ
พาให้มันยาว
โดย
สิพากันไปบัด
โดย
เอ่อ เถิงบ่ได้สิไป
โอ้ยมีเงินนั่นเฮ็ดบัตรไปแล้ว
อืม ถ้ามีเงินเฮ็ดบัตรน่ะอยากไปอยู่
โดย
ถ้าบ่มีเงินเฮ็ดบัตรน่ะไปบ่ได้
โดย
มีสำนูตัวเลขอยู่บ่ คุณเจ้าน่ะ
บ่มี
ฮะ
บ่มี
บ่มีเฮ็ดบัตรบ่ได้ได้เด้เนาะบ่จ้อย
ยังบ่มี
เนาะ
ยังบ่มีหยังเลย
เฮ็ดบัตรบ่ได้
ยังบ่ได้ออกเฮือนจากพ่อจากแม่บ่
บ่
ทางผัวก็ได้
โดย
อื
อ๋อยังอยู่นำกัน
โอ้ยเห็ดใบ
แล้ว
ว่า
สมครัวก็สามพันสี่พัน
เฮ็ดปึ้มจำนวนครัวนั่นบ่
โดย
สามสี่พันบาทนั่นบ่
โดย
อืม ดีได้คำมันได้สามสี่พันบาทยันบ่ได้หั้นแหละ
อย่ามันกลัวหันเนาะ
บางบ้านก็กลัวได้เนาะ
อืม
เขาบ่ได้เฮ็ดให้ง่ายได้กับบ่แม่นยามเพิ่นลงมาเฮ็ด
โอ้ยมีเงินนะให้ผู้บ้านเฮ็ดให้ก็ได้
ฮะ
มีเงินนะให้ผู้บ้านเฮ็ดให้ก็ได้
บ่
โดย
อืม
พอมัน อย่ามาเพิ่นรู้จักกันก็มีหาก็บ่ฮู้
เขตไปเขตมันเนาะ
อืม
มันบ่คือเขตเรา อืม คิดว่าอยากไปทำงานอยู่ไทย
โดย
พอได้มาตั้งเนื้อตั้งตัวใหม่เนาะ
โดย
อ่างั้นเราอยู่ไปแบบนี้ก็ถือว่าแบบ ลำบากแฮงนะเนาะอยู่ไป เป็นชานันเป็นมันก็บ่ได้นั่นดินดอนต้นหญ้าอยู่บางนี่เป็นดินของแม่ย่าบ่
โดย
อืม ดินของแม่ย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่แต่ว่าอัน เฮือนชานนันเป็นผู้รักผู้ใหญ่ช่วยมาตะกี้ว่า อ่าว่าอยู่บ่ได้ ว่าเอาผัวอะไรต้องได้ออกเฮือน เนาะ
เป็นเฮือนมูลบ่นะ
เป็นเฮือนเฮือนมูลบ่ตะกี้
บ่
ฮะ
บ่
คือเป็นแนวใด
เราบ่ให้อยู่
อื
ไผบ่ให้อยู่อ้าย
ม
อายคอยเข้าคุกนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
เพราะเราไล่คอย
ฮะ
บ่ได้นอน อายคอยก็ได้
ไล่เจ้า
โดย
ไล่เฮ็ดหยังอ่ะ
ไล่
ไล่ตีนี่บ่
โดย เพราะเราว่าบ่ได้
อืม
ไปเอาเมียเรา
ฮะ
เราว่าบ่ได้ไปเอาเมียเรา
เอาเมียไผ
เมียอายคอยเข้าคุกนั่นแหละอีบานนั่น
อืม
เราก็เมื่อเพื่อนแม่ละ
อื
อืม
ม
ผิดนี่แหละเลยเราเมื่อ
เมียอ้ายเมียอ้ายเจ้าน่ะไปเข้าคุก
บ่อายค่อยเข้าคุก
เมียได้จ้ะ
เมียอยู่บ้าน
เมียยังอยู่บ้านอยู่
เอาผัวเลย
เอาผัวใหม่
เมียเอาผัวใหม่แล้วบัด เราคือมาไล่เจ้า
มันไล่
เราอยากให้น้องไปเอา
เอื้อยนะ
เอาเอาเอาพี่นางน่าจะประมาณนั้นแหละว่า
เราอยากให้เจ้าน่ะไปเอาเมียมาให้เรา
เลย
เราเลยไล่เจ้า
เลย
ทางนี้บ่ไปเลยครับ
อืม
เอาบ่มีเงินเนาะ
ทาง เอ่อทางนี้ทางเจ้าบอกไปเอาให้ก็ไล่ไล่เจ้าออก
เลย
อืม ได้ผัวแล้วบ่ตอนนั้น
ได้แล้ว
อืม แบบนี้ก็มีพี่น้องเนาะ
พี่น้องบ่ถือกัน
สอง
ลูกเราฮ้อนพี่น้องเนาะคำเขาอัน
เลย
บ่จิตขึ้นมาก็มีแต่ว่าลงพากันลงไปนั่งอยู่รุมพุ่นแหละ
โอ้
อืม
มันฮ้อนแฮง
นั่น
เออ
ดูบ้าง
อย่าพ่อแก้เชื่อนะฮะ เป็นไงนะ
โอ้ย
อย่าพ่อแก้เชื่อเด้อ อย่าพ่อแก้เด้อ
อืม
ฮ้อนไปว่าจะเอาเอาไม้มาเอาไม้มาก่อน ไม้มาก่อนเดี๋ยวเราสิลงไปข้างล่าง อ่าพากันลงไปนั่งอยู่ข้างล่างพี่น้องเนาะ
นี่แหละพี่น้องเฮือดชานบ้านแฟนเพิ่นก็ได้
สุดๆนะนี่ก็
อ้าย
สุดคนหนึ่ง
ความที่ว่า เนาะ
นั่นแล้ว
ลูกเราแอบได้บ่จิต
น้องเนาะถ้าโอเคพี่น้องเนาะถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ช่วยมาได้พี่น้องเนาะทางครอบครัว น้องตอง และเพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นก็ทุกข์ยากปากหมองอะไรพี่น้องเนาะจังใดก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีและสบายดีสบายดี